อ้าววันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับ turtle เป็นเจ้าเต่านะครับมีเสียงมีไฟ แทน ซื้อเลยครับ เป็นระบบชนถอยนะครับ Buffalo คิงคอง คิงคองสีชมพู Elephant เป็นช้าง ช้างวิ่ง พันสันแล้วก็วิ่ง นี่ปิกาจู ปิกาจูเต้น นี่คิงคอง ไทแรนโนซอรัส Rabbit Zebra Cow เป็นวัวสีเหลือง ไทแรนโนซอรัส นี่บิ๊กบิ๊กเบิ้มเลยตัวนี้ อ้าวพังทั้งนั้น Starfish ก็ Elephant โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย